ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass Rate สามถึงแปด และยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้รับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star rate แปดลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมารวมสิ่งที่ควรทำนะครับ ถ้าอยากเทพนะครับอ่ะ ก็แนะนำวิธีการฟาร์มนะครับ แล้วก็สิ่งที่ควรทำตอนนี้นะครับ รออัปเดต สิบแปด นั่นเองนะครับ พี่จะมาพูดถึงสัก สิบ เรื่องแล้วกันนะครับ ที่พี่ลองรวบรวมมาแล้วอ่ะนี่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ พี่ขอพูดถึงเรื่องการลงดันเลยนะครับ เนื่องจากว่าการลงดันนะครับ เราจะได้ทั้งเงิน แล้วก็ได้เป็นเจ้าหินฟาร์ม shard นะครับ นี่หิน shard ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับนี่เป็นทำ trial shard นะครับ สามารถแลกเป็นพวก buff super buff super buff นะครับ super luck นี่นะครับ แล้วก็เป็นเย็น boost แล้วก็ super เย็น boost ได้นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้ลงนะครับสำหรับการฟาร์ม shard แล้วก็เวลาเราลงดันนะครับ เราจะได้เป็นเงินด้วยนั่นเองนะครับพี่เลยแนะนำให้เรา ลงนะครับ ลงดันลงดันนะครับ ถามว่าลงดันดียังไงนะครับ อย่างที่พี่บอกไปเลยนะครับ ได้ทั้งเงินได้ทั้ง shard นะครับ แล้วก็มันจะมี quest ที่เป็น Shiny Change เอ่อ Shiny Change นะครับ เป็น quest Shiny Change ก็คือ การเพิ่มอัตราเปลี่ยนจากตัวธรรมดาเป็น Shiny นะครับพี่เลยแนะนำให้ลงดันกันนะครับวิธีลงดันก็ ถ้าอยากให้ลงลงให้คุ้มๆเนี่ยก็หาเพื่อนที่มี ดี พี ซี ที่มากกว่าหรือว่าเท่ากันไปนะครับ การที่เราลงสองคนมักจะได้เยอะกว่าลงคนเดียวเสมอนะครับ นอกจากว่า เราจะลงกันสิบสองคนนะครับ แล้วก็มีคนแย่งตีบอสอะไรอย่างนี้นะครับเราเงินเราก็จะได้น้อยนะครับ โอเค พี่จะขอกลับไปกันเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ มาพอดีเลยนะครับ การฟาร์มอุกกาบาตนะครับ ใน patch นี้นะครับ patch นี้มีเรื่องอุกกาบาตเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่เลยนะครับ ก็คือเจ้าตู้ shiny นะครับ ที่ craft shiny นั่นเองนะครับทำไมถึงให้ฟาร์มอุกกาบาตนะครับ เป็นลำดับที่สองนะครับ เนื่องจากว่าอุกกาบาตนะครับ จะสุ่ม drop เป็นหินเป็นผลไม้เรียกผลไม้แล้วกัน มีจะมีทั้งหมดนี้นะครับห้าระดับนะครับ ระดับ basic นะครับ ระดับ Legendary ระดับ Mythic แล้วก็ระดับ Secret แล้วก็มีอันสุดท้ายนะครับ ระดับ Divine นั่นเองนะครับ ผลไม้พวกนี้สามารถเอาไป craft เป็นตัว shiny ได้นั่นเองนะครับ มันจะ คุ้มค่าต่อการที่เรามาไล่ฟาร์มนะครับ อุกกาบาตจะเกิดทุกๆหนึ่งถึงสามสิบนาทีนะครับ น่าจะสุ่มเกิดในเวลาหนึ่งในเวลานี้ไม่ก็หนึ่งถึงสี่สิบนาทีนะครับไอ้ตรงนี้พี่ไม่ชัวร์นะครับ จะตกอ่ะนี่นะครับ อ่าแล้วก็แนะนำนะครับ ใครที่อยาก craft ให้ติดเนี่ย ก็แนะนำให้สักยี่สิบลูกขึ้นไปจริงๆนะครับ อ่ะ ข้อดีของการที่เราฟาร์มอุกกาบาตนะครับ เราจะได้พวกนี้มานะครับ แล้วก็เวลาเราได้ buff เจ้า Mythic อ่ะนี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ อ่ะนี่นะครับ มีตัวรับมาอีกแล้ว เอ่อเวลาเราได้ mythic buff ดีๆแบบนี้นะครับ เราจะสามารถนำไป craft ได้นั่นเองนะครับ craft เป็น mythic shiny แล้วก็ craft เป็นตัว craft shiny มานะครับอ่าเหมือนที่พี่ทำนะครับนี่เจ้า mythic ตัวนี้ทำเป็น shiny นะครับ แล้วก็มา craft shiny ตัวนี้นั่นเองนะครับอ่านี่เหมือนที่พี่ทำนะครับ ในทีมตอนนี้พี่เปลี่ยนเป็นโลกล่าสุดหมดแล้วอ่ะนี่นะครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่สามนะครับ การฟาร์มกล่องของขวัญนะครับอ่ะกล่องของขวัญคืออะไรนะครับ จะเป็นอีเวนต์ของคริสต์มาสนะครับ จะมีกล่องของขวัญ drop นะครับนี่เลย นี่นะครับเข้าเซิร์ฟครั้งแรกมันก็จะเกิดเลยนะครับ เวลาเราตีกล่องเสร็จก็จะเกิดอีกนะครับ กล่องของขวัญจะเกิดทุกๆด่านนะครับ แล้วก็เวลาเราตีเนี่ยเราจะได้ buff มานะครับ กล่องของขวัญจะแยกเป็นสองระดับนะครับ จะเป็นระดับ gift ธรรมดานะครับ หรือกล่องของธรรมดา แล้วก็จะมีกล่องทองนะครับ กล่องทองจะได้ buff ทองแน่นอนนะครับหนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นขึ้นไปนะครับสำหรับ คนที่สงสัยว่าตีทองไอ้กล่องแล้วได้อะไรนะครับ กล่องเนี่ยจะมีทุกอย่าง drop อยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับอ่ะไม่ว่าจะเป็น shard คริสต์มาสนะครับ shard ตามด่านนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกผลไม้อ่ะตั๋วนะครับแล้วก็เหรียญดาวตัวนี้นะครับ Defense Token แล้วก็เป็นพวก buff ทอง buff ธรรมดาต่างๆ ทั้งหลายนะครับอ่ะจะเห็นได้ว่าในในคลังพี่ตอนนี้โคตรรวยนะครับอ่ะนี่อันนี้คือได้จากกล่องทองนะครับจาก Lucky Kingdom นะครับ ถ้าใครได้จากกล่องธรรมดาก็โชคดีนะครับอย่าไปกดใช้มั่วนะตรงนี้นะครับไอ้นี่นะครับเอ่อเจ้า buff พวกนี้พี่ไม่ได้ซื้อนะครับ นอกจากเจ้า Super Luck ที่พี่ดองไว้ แล้วก็ Super เย็น Boost ที่ดองไว้เหมือนกันนะครับอ่ะ มันก็เลยแบบได้เยอะขนาดนี้นะครับอ่ะแล้วก็ช่วงนี้พี่บ้าฟาร์ม shard นะครับ เนื่องจากว่าอยากปั้นทีมให้โหดนะครับโอเค ฉะนั้นเอ่อตอนนี้เนี่ยมันจะมี quest อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยพูดถึงเรื่อง quest แล้วกันนะครับ มาต่อกันที่อย่างที่สี่นะครับทำทีมรองนะครับ ทีมรองคืออะไรนะครับเราจะขอพูดถึงเจ้าตู้ออฟเวลนะครับ อ่ะตู้ออฟเวลตัวนี้นะครับนี่ นี่เลยนะครับเป็น incredible incubator เนี่ยตัวนี้นะครับอ่ะเอ่อตัวนี้เจ้าตัวนี้จะมีข้อดีหนึ่งอย่างคือสามารถยัดเวลได้นะครับ ไม่ว่าจะคุณไม่ว่าคุณจะมี unit เวลเท่าไหร่นะครับ ยัดไปหนึ่งวันหนึ่งเวลแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะยัดตู้เนี่ยพี่แนะนำให้อัพสักสองร้อยหนึ่งครับไม่ใช่สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสิบเอ็ดนะครับค่อยยัดตู้นะครับอ่าเพราะว่าถ้าเรายัดสองวันปุ๊บมันจะสิบสี่นะครับพอดีไม่ก็ ใครอยากยัดนะครับ เราแบบดันไม่ไหวแล้วก็สักสองร้อยห้า สองร้อยหกก็ได้นะครับ ตรงนี้อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเรายัดตู้ไปเนี่ยทีมเราจะว่างนะครับอ่ะช่องใส่ตัวละครเราจะว่างครับจากหกนะอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่เลยแนะนำว่าให้เราปั้นทีมรองเพิ่มนะครับ แบบเออเราเอาตัวสมมุติพี่เอาตัวนี้ตู้นะครับพี่ก็ต้องมีตัวแทนหนึ่งตัวนะครับ ก่อนที่จะเอาตัวนี้ตู้นั่นเองนะครับไม่งั้น ดี พี ซี ดี พี เอส เราจะหายนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องอย่างต่อมานะครับ เหมือนที่พี่บอกไปเลยนะครับ ปั้นตัวยัดตู้นะครับ ก็ให้เราดันตัวที่มี passive ดีๆนะครับอ่ะอย่าง ถ้าพี่ดันตัวต่อไปก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนี่อินดานี่นะครับ หรือว่าเจ้าเอ่อ ชื่อชื่ออะไรนะพี่จำไม่ได้ละโทษทีชิระนะครับอ่าชิระติด Solid Gold นะครับถ้าพี่ดันเวลได้เนี่ยหรือว่าตัวในตัวในทีม ไม่ใช่ตัวในทีมสิตัวในตู้ ไอ้พวกเนี้ยเวลตันถึงสองร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับพี่ก็จะเอาออกมาเอาตัวนี้เข้าตู้แทนนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือการปั้นเพื่อจะตู้นะครับปั้นตัวเพื่อจะตู้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งต่อมาที่ควรทำนะครับอย่างที่เจ็ดนะครับก็คือการหาตัวดีๆเข้าทีมนะครับอ่ะเปลี่ยนนะก็เหมือนอ่าสามอย่างนี้จะเกี่ยวข้องกันเลยนะครับปั้นตัวพยาตู้ทำทีมรองแล้วก็หาตัวดีๆเข้าทีมนะครับอ่ะ อ่าอย่างแรกเนี่ยพี่แนะนำให้เราพยายามหาตัวจากด่านตั้งแต่ด่านสุดท้ายขึ้นมาเลยก็ดีนะครับ craft ธรรมดาก็เล่นได้นะครับสำหรับด่านท้ายเนี่ยแต่ถ้าใครหา craft shiny ได้ก็แนะนำไม่ทำนะครับเพราะว่าที่เคยทำไปแล้วนะครับความลับที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือเจ้าตัวละครที่ในโลกล่าสุดเนี่ยมันจะไม่มี delay cooldown cool delay ที่ตอนที่ใช้ skill เสร็จแล้วกลับมาตีนะครับมันใช้ skill เสร็จปุ๊บกลับมาตีเลยนะครับ อ่าอย่างที่พี่เคยพูดไปนะครับมีอยู่สองอย่างก็คือเขาทำให้ smooth ขึ้นกับเอ่อมันมันเร็วจริงๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ หาตัวดีๆนะครับพี่แนะนำสามโลกท้ายนะครับจะเป็นครับ shiny ก็ดีรับ shiny ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นรับที่ติด buff ดีๆก็ดีนะครับตรงนี้นี่ครับสีโลกท้ายแล้วกันนะครับพี่ไม่ค่อยเชียร์เจ้าครับ shiny ตัวโลกนี้เท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเอ่อ มัน skill ช้าไปนะครับตรงนี้ นี่นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับปึ๊บแล้วก็รวมเรื่องตัว ดี วาย ไปหน่อยนะครับขอพูดนิดนึงนะครับ ดี วาย เนี่ยเอ่อตัวที่พี่แนะนำให้ใช้จริงๆนะครับขั้นต่ำเลยเป็นเกตนินจานะครับไม่ก็ ต่อมาเป็นพวก บาลงพุชชี่นะครับพุชชี่นะโอเคนะครับ แล้วก็ไอ้พวกเรดแบทหรือว่าเจ้าตัวจากเบอร์เซอร์เกอร์เนี่ยก็ยังน่าใช้นะครับนี่พวกนี้แล้วก็ไอ้ตัวพาดูรุนะครับถึงจะเป็นตัวที่เป็นอีเวนต์เนี่ยแต่ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับเบสเมจเยอะมากนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับมาต่อกันสิ่งที่ควรทำอย่างต่อไปนะครับ การทำทีมตัว buff นะครับ การทำทีมตัว buff คืออะไรนะครับการทำทีม buff อ่ะที่พูดนี้ดีกว่าอ่ะนี่นะครับทีม buff มีอะไรบ้างนะครับจะมี buff อยู่สองประเภทนะครับในเกมนี้ก็คือ buff ของ drop ในดันหรือว่า buff ที่เราใช้ฟาร์มหินนั่นเองนะครับหรือว่าส่วนมากเขาจะพูดกันทีม collector นะครับทีมแม่เหล็กนะครับนี่ เจ้าแม่เหล็กตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มอัตรา drop shard ในดันได้นะครับนี่เห็นไหม อ่านี่ครับเป็นไหมมันจะ drop หินได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับตัวด่านท้ายๆแล้วก็ด่านแรกๆนะครับถ้าเราใส่เป็นเจ้าแม่เหล็กไปอ่ะถ้าใส่แม่เหล็กครบทีมเนี่ยมันจะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับเพราะว่ามันคูณน่าจะคูณสามเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ buff เงินนะครับจะมีเอ่อ solid gold แล้วก็ rich แต่ละขั้นนะครับแล้วก็ในอัปเดตเนี้ยจะมีเรื่องเอ่อ passive event นะครับก็คือเจ้า D Generous เนี่ยตัวกล่องของขวัญนี่นะครับ จะเพิ่มทั้งเงินทั้งอัตรา drop ในดันแล้วก็เพิ่ม damage ให้เราเลยนะครับ เพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มอัตรา drop ของไอ้นั่นเนี่ย ศูนย์จุดสี่ นะครับคูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา drop เงินเท่า Solid Gold เลยนะครับ แต่ว่าเรื่อง damage จะไม่ดีกว่าไม่ดีเท่า Solid Gold นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ากล่องของขวัญนะครับ นี่คือการทำทีมตัว buff ที่ควรทำนะครับ โอเค มาตอนต่อที่การฟาร์มตอนอีเวนต์มานะครับ หรือว่าเอ่อนี่อ่ะนี่นะครับ ตอนนี้นะครับช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับน่าจะมาช่วงวันเที่ยงคืนวันเสาร์นะครับ แล้วก็อีเวนต์จะหมดประมาณเที่ยงคืนวันอังคารนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าอีเวนต์อีเวนต์หมดวันไหนนะ ถ้ามาเที่ยงคืนวันเสาร์จะหมดเที่ยงคืนวันอังคารบ้านเรานะครับโอเคประมาณนี้นะครับ การฟาร์มตามอีเวนต์ทำอะไรทำทำยังไงได้บ้างนะครับ ถ้ามีเงินคูณสองแนะนำให้เราลงดันนะครับ ลงดันทั้งวันไปเลยก็ดีนะครับ แล้วก็ก่อนที่ตอนที่เรานอนก็ เอ เอฟ เค ตีบอสไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสตัวไหนที่เราพอฆ่าได้เร็วหรือช้าเนี่ยก็ตีตีไปเถอะครับ ยังไงก็ได้เงินนี้นะครับอ่ะไม่ต้องกลัวว่ามันจะตีช้าไปหรือว่าตีเร็วไปนะครับ มันได้เงินเท่ามันจะได้เงินไล่เลี่ยกันนะครับ อยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับ ว่าดีแค่ไหนนะครับโอเค แล้วก็ในเรื่องอีเวนท์ที่บวก luck มานะครับทำไงได้บ้างนะครับ การมันจะเป็นการช่วยทำให้เราฟาร์มเลเวลได้เร็วขึ้นนะครับ ถามว่าเอ่อถ้าเป็น เอ็กซ์ พี มาฟาร์มเร็วเท่าเอ้ยฟาร์มเวลเร็วเท่าบวก luck ไหมฟาร์มเร็วฟาร์มเวลเร็วกว่าแน่นอนนะครับเวลตัวละครนะครับโอเคอ่ะนี่นะครับถามว่าทำไมนะครับ การบวก luck จะทำให้เราสามารถสุ่มได้ตัวดีๆมากขึ้นนะครับ การที่เราได้ตัวดีๆเนี่ยจะสามารถทำให้เราเอ่ออัพเวลตัวละครได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้า luck มาบวก เอ็กซ์ พี เอ่อมาพร้อมกับ เอ็กซ์ พี เนี่ยแนะนำให้ไปลงเหรียญดาวแล้วก็เปิด max แล้วก็ดันเวลยาวๆได้เลยนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่สองอย่างสองอย่างสุดท้ายนะครับก็คือของอย่างที่เก้านะครับ การหาหินที่พี่พูดไปต้นคลิปเลยนะครับ หิน shard นี่นะครับ ถามว่ามาทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าใครไม่อยากฟาร์มกล่องของขวัญแล้วอยากฟาร์มแต่ดันนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับอ่ะพี่พาไปดูนะครับชึบโอเค นี่นะครับ อันนี้เลยชึบอ่ะการฟาร์มหิน shard นะครับ เราจะสามารถอย่างที่พี่บอกไปแลก buff ได้นั่นเองนะครับแลก buff ดียังไงนะครับ ถ้าเป็นช่วงอีเวนต์เนี่ยมันจะสามารถแลกเป็นเจ้า super buff แต่ละอย่างนะครับ เอามาหาของเอามาฟาร์มเงินนะครับหาของคือยังไงก็คือเจ้า super luck นี่ก็เอามาสุ่มตัวละครหาตัวรับตัวดีๆนะครับอ่ะนี่พี่ฟาร์มครบแล้วนี่นะครับ แล้วก็เจ้า Time Trial Speed เนี่ยพี่ไม่ค่อยพี่เอ่อถ้าใครไม่ได้แบบไม่มี super aura เนี่ยก็แนะนำให้ซื้อ แต่ว่าถ้ามีแล้วไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ เพราะไม่สำคัญเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่พี่แนะนำจริงๆเนี่ยก็คือเจ้าเอ่อ raid ticket แล้วก็เป็นนี่นะครับ daily ticket แล้วก็ shiny chest นะครับ ส่วนเรื่อง super buff เนี่ยให้เราเลือกเอานะครับ ว่าระหว่าง super buff กับเหรียญ Defense Token เนี่ยอันไหนน่าใช้กว่ากันนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับอ่ามาพูดถึงอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือการสุ่มหา passive หรือการลง raid หาหินมาสุ่มตัวนั่นเองนะครับอ่าสุ่มหินสุ่ม passive สิอ่าพี่ถึงแนะนำให้ซื้อ raid ticket ไปจำนวนหนึ่งนะครับอ่ะการซื้อ raid ticket เนี่ยเราจะสามารถลง raid ได้แบบเอ่ออยู่ที่เราขยันฟาร์มนะครับอ่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับการสุ่มหา passive มีการเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ ก็คือเหมือนเราพยายามหาเจ้า character สามหรือว่าทีมทีมรองเอ้ยไม่ใช่ทีมรองทีม buff นะครับอ่ะนี่ใน passive พวกนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการหา passive ให้ตัวในทีมเราด้วยนะครับ ให้มันได้ passive ดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ยังต้องหา passive อีกสองตัวนะครับอ่ะนี่เลยเจ้าสองตัวนี้นะ แล้วก็ในตู้อีกตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้ารับใช้นี่อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ตัวนี้เลยนะครับอ่ะก็ยังต้องหากันต่อไปนะครับ ใครที่ฟาร์มได้เร็วเนี่ยก็จะสามารถสุ่ม passive ดีๆได้นะครับ เกมนี้เนี่ยพี่ไม่แนะนำให้เติมสุ่ม passive เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโคตรเกลือนะครับ เกลือไม่แพ้กับสุ่มหินเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ พี่มาแนะนำเบื้องต้นเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าดูกันจบหรือเปล่านะครับ ใครดูจบฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ แล้วก็มีประโยชน์หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ